กลับมาที่นักเตะไทยดีกว่านะครับ ถ้าณขณะนี้ครับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นก็คือการลดเงินเดือนเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นไม่ยอมรับมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องปล่อยให้มันเป็นไปแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องช่วยเหลือกันแล้วนะครับ ณวันนี้ครับถ้านักฟุตบอลไทยมองวิกฤตให้เป็นโอกาส คิดในแง่บวกก็คือว่ามีโอกาสได้ดูแลร่างกายของตัวเองให้ดี ใครที่เคยเที่ยวเคยดื่มนะครับ ใครที่เคยเล่นก็น้อยๆลงหน่อยนะครับ เปลี่ยนวิธีคิดไปตั้งใจฟิตร่างกายดีกว่าครับ ไว้รอโอกาสในการกลับมาแข่งตลาดตอนนี้มันลำบากอยู่แล้วนะครับ คือถ้าคุณไปเรื่องเยอะเนี่ยคุณมีโอกาสนะครับที่จะถูกเลิกจ้างตลอดเวลาเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าของทีมเนี่ยเขาก็เจ็บเยอะแล้วครับ แค่นี้เนี่ยเขาก็เป็นหนี้เป็นร้อยล้านแล้วนะครับ ตลาดซื้อขายนะในเลขสองเนี่ยมันไม่มีใครอยากซื้อนักเตะหรอกครับ พวกคุณที่อยู่ในทีมตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วครับ ไม่มีใครอยากซื้อนักเตะแน่นอนครับ มีแต่คนเขาอยากจะขายนักเตะเพื่อหารายรับเข้าสโมสรครับ มันแย่ที่สุดแล้วก็คือการที่พวกเรานั้นอาจจะลำบากในการที่อาจจะเงินน้อยลง แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าการถูกยกเลิกสัญญาครับและผมเชื่อว่าถ้าเตรียมร่างกายดีๆครับลีกในบางประเทศนะครับเขาอาจจะอ้าแขนรับคุณก็ได้ อย่างเช่นนะครับเจลีกเนี่ยดูแล้ววี่แววอาจจะกลับมาเตะก่อนไทยลีกด้วยก็ไม่แน่นะครับเผื่อคุณจะมีโอกาสย้ายไปตรงนั้นก็ได้ คืออยากให้คิดบวกเอาไว้ก่อน ส่วนเรื่องของการฟ้องร้องเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าแหมจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากใจที่ต้องพูดเรื่องนี้ ถามว่านักเตะมีสิทธิ์ฟ้องร้องไหมมันก็คงจะมีเพราะผิดสัญญา แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าสโมสรเองเขาก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้ว และที่สำคัญนะครับบรรดาสปอนเซอร์เนี่ยถ้าเขาจะฟ้องร้องสโมสรอีกโอ้โหมันก็อีลุงตุงนางนะครับคงไม่มีใครอยากจะทำร้ายใครในช่วงเวลาที่มันแย่ขนาดนี้ เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมาหลายปีนะครับ บางคนสนับสนุนทีมตั้งสิบกว่าปีตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเป็นพันธมิตรกันไปแล้ว เช่นเดียวกันครับนักฟุตบอลบางคนก็อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานจนรู้สึกว่ามันเป็นบ้านไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็พยายามประคับประคองจิตใจกันให้ดีนะครับ วันนี้มันจะทำให้คุณรู้เลยนะครับว่าใครที่รักคุณบ้าง ทั้งเจ้าของทีมทั้งนักเตะเห็นหัวใจของกันและกัน และอะไรครับที่มันจำเป็นและไม่จำเป็นในชีวิตโควิดเนี่ยมันสอนให้คุณปรับสมดุลกับตัวเองนะครับ พวกที่เคยใช้รถหรูราคาแพงมีคันนึงไม่พอไปซื้อคันสองคันสามคันสี่มาแล้วใช้เงินเกินตัวภาษีสังคมเยอะๆเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายต่อเดือนนี่โอ้โหแทบจะคูณกับรายได้แล้วเนี่ยเผลอๆจะเกินจากรายได้ที่ได้รับด้วย ก็ต้องจำไว้เป็นบทเรียนนะครับ มันเคยมีประวัติมาแล้วนะครับ ได้เงินเดือนเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยไปกินไปเที่ยวหมด เพราะว่าบางคนก็คิดว่าไม่เป็นไรเงินเดือนก็เอาไว้ผ่อนนู่นผ่อนนี่ ส่วนโบนัสแข่งหรือว่าโบนัสในการได้แต่ละเดือนเนี่ยก็เอาเป็นเงินใช้จ่ายหมุนเวียนไปเนี่ยครับพอมันมีโควิดแบบนี้มันรู้เลยว่ามันไม่มีรายได้เสริมเข้ามาหลายทางก็แย่ครับ ส่วนบางคนที่ปรับตัวได้อันนี้ก็น่าชื่นชมนะครับ อย่างสโมสรหลายทีมตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วครับนำเสื้อของสโมสรเริ่มมาออกมาเทขายแล้ว อาจจะขายในราคาเต็มบ้างหรือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะกลับมาเตะได้เมื่อไหร่ ของในสต็อกช่วงไตรมาสแรกเนี่ยมันขายไม่ได้ไปแล้ว มันหมดเวลาไปแล้วครับ ดังนั้นมันต้องเทขายทิ้งไปก่อน แล้วถ้าเกิดบอลเตะใหม่ค่อยวางแผนผลิตล็อตสองมา บางสโมสรก็น่าชื่นชมอ่ะอย่างเช่นทั้งราชบุรีที่เราเห็นนะครับ ก็มีการ ผลิตหน้ากากอนามัยออกมา เมืองทองยูไนเต็ดก็เหมือนกัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ทำแถมไปกับเสื้อของสโมสร วิธีการจะทำ packaging อย่างไรก็แล้วแต่จะมีวิธีการยังไงเพื่อดึงดูดให้แฟนบอลเนี่ยได้จับจ่ายซื้อของกันในโลกออนไลน์นะครับ เพราะช่วงนี้มันออกไปซื้อของที่ไหนไม่ได้ มันมี branding อยู่แล้วครับ คุณจะสร้างยังไงในช่วงที่มันเป็นวิกฤตแบบนี้ ส่วนนักเตะหลายคนที่น่าชื่นชมเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหผมยอมใจจริงๆนะครับ ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ชื่อของลีซอร์เนี่ยมันเป็นแบรนด์ติดตัวแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าเขาขายเจลล้างมือขายหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าให้กับแฟนเขาหรือเปล่า หรือว่าเป็นธุรกิจของเขาเล็กน้อยที่เขาได้มา แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่งอมืองอเท้าครับ คือเขาพยายามจะทำนะครับทำในสิ่งที่มันสามารถที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเขาได้ หรือว่าอย่างน้อยก็ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมด้วย เพราะเห็นเขาไปร่วมนะครับในการทำกิจกรรมบริจาคนู่นบริจาคนี่กับหลายๆคนเหมือนกัน หนึ่งคนที่เพิ่งเห็นกันไปกับพี่สารดอกไม้แก้วก็มีการทำหน้ากากหน้ากากผ้านะครับเป็นแบรนด์ของตัวเองแบรนด์ เอ พี ดี นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยโด่งดังมาจากการทำถุงมือผู้รักษาประตูนะครับ อันนี้ก็เป็นทางรอดอีกหนึ่งทางที่จะประคับประคองหลังจากที่พวกเราเนี่ยอาจจะรายได้ตกกันทุกๆคนทั้งมนุษย์เงินเดือนทั่วไปอย่างผมหรือว่านักเตะอาชีพที่เคยใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้านะครับ และสุดท้ายเนี่ยกรณีที่มันแย่ที่สุดนะครับมันเตะไม่ได้ มันจะมีความเสียหายมากมายที่เกิดขึ้น ผมเนี่ยนะครับไล่อยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกัน และผมรู้สึกว่ารายได้ของสโมสรที่มันมาหลากหลายทางเนี่ยของเมืองนอกเนี่ยเขาเสียหายแบบไหน ของเมืองไทยเขาเสียหายแบบไหน เราลองมาดูกันนะครับ อย่างในของยุโรปเนี่ยนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยเห็นเขาบอกเหมือนกันนะครับ อ่านข่าวมาเขาบอกว่าครึ่งของลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะต้องล้มละลายเลยครับ ภายใน หกเจ็ด เดือนข้างหน้า ถ้าเกิดว่าฤดูกาลมันต้องตัดจบ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลีกดังๆที่ดูใกล้ตัวเราเนี่ยโดนหนักเหมือนกันเรื่องของมูลค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดที่มันสูงสุดในโลก ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับสถานีโทรทัศน์ที่ถือลิขสิทธิ์อยู่ครับถ้าไม่สามารถแข่งจบซีซั่นได้ ทั้งที่มันเหลือในช่วงปลายฤดูกาลนะครับ คือค่าถ่ายทอดสดค่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันไม่ได้ถูกชำระทั้งหมดมาที่สมาคมครั้งเดียว มันจะถูกแบ่งตามงวดการชำระเมื่อการแข่งขันมันผ่านไปเป็นช่วงๆ มันก็เหมือนกับบ้านเราเหมือนไทยลีกนี่แหละครับ คราวนี้รายได้หลักๆที่มันแตกต่างระหว่างลีกของยุโรป ซึ่งยุโรปเนี่ยเขามีเรื่องของค่าบัตรเข้าชมที่มันอยู่ได้ การขายของที่ระลึกที่มูลค่ามันค่อนข้างจะสูง รายได้หลักของลีกในไทยเนี่ยนะครับ สี่ห้า ทางด้วยกัน ก็จะมาจากเรื่องของรายได้จากการจัดการแข่งขัน อ่า แน่นอนครับ เรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขัน แล้วก็การขายของที่ระลึก ผมย้ำ ผมย้ำเลยนะครับว่ารายได้ส่วนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่รายได้หลักที่จับต้องได้ของบางสโมสรในไทย ส่วนรายได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด อันนี้ถือว่าเป็นรายได้หลักของทุกสโมสรณขณะนี้นะครับ เพราะว่าไทยลีกเนี่ยครับ ไทยลีกหนึ่งเนี่ยรับอยู่ ยี่สิบ ล้านต่อทีมนะครับไทยลีกสองเนี่ยได้ สาม ล้านต่อทีม คราวนี้ก็จะมีเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นเงินที่สมาคมเนี่ยเขาจะให้สำหรับทีมที่ไปยื่นแผนในการพัฒนาสนามแข่งขันของตัวเองนะครับ พัฒนาสโมสรเนี่ยเขาจะให้ครับ อย่างไทยลีกหนึ่งเนี่ยได้ ห้า ล้าน ไทยลีกสองเนี่ยได้ทีมละ หนึ่ง ล้าน รวมถึงไทยลีกสาม ไทยลีกสี่ด้วย ก็เสนอแผนเข้าไป ใครไม่สนใจ ก็ไม่ต้องทำแผนเข้าไปแต่ผมเชื่อว่าอันเนี้ยคงทำกันหมดแล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่าโอ้โหรายจ่ายมหาศาลเหลือเกินสรุปแล้วครับจะมีรายได้กลมๆไทยลีกหนึ่งเนี่ยยี่สิบห้าล้านนะครับจากที่สมาคมมาจ่ายให้ทั้งลิขสิทธิ์แล้วก็การยื่นแผนพัฒนาสโมสรส่วนรายได้ในเชิงพาณิชย์ครับจริงๆตรงนี้ถือเป็นรายได้หลักที่ไม่ต่างจากค่าลิขสิทธิ์เลยครับในวงการฟุตบอลไทยมันมาจากสปอนเซอร์นะครับการซื้อขายนักเตะของสโมสรอ่ะก็ยังพอมีกันบ้างแล้วก็การให้เช่าสนามฟุตบอลจะเป็นรายได้ที่น่าจะพออยู่ได้แต่พอมันไม่มีเตะแบบนี้ครับโอ้โหลำบากเลยครับรายได้ตรงนี้แทบจะเป็นศูนย์แล้วก็สุดท้ายครับก็คือเงินรางวัลจากการแข่งขันตรงนี้เป็นส่วนน้อยมากเราลงทุนกันไปตอนนี้ครับอ่ะอย่างระยองก็ประมาณสักหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านยาวขึ้นมาดับกลางตารางเนี่ยก็หนึ่งร้อยล้านถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบล้านก็จ่ายกันไปส่วน top top เนี่ยนะครับสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยล้านแล้วเงินรางวัลเพียงแค่สิบล้านบาทเนี่ยคือเราไม่ได้ดูถูกเงินนะครับแต่มันไม่เพียงพอจริงๆกับการที่จะนำมาชดเชยตรงส่วนที่ลงทุนไปแชมป์สิบล้านรองแชมป์สามล้านที่สามล้านห้าแข่งกันทั้งฤดูกาลลงทุนเป็นร้อยล้านนะครับคราวนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องมาคำนวณกันต่อก็คือว่ารายได้หลักๆเนี่ยนะครับถึงแม้มันจะน้อยนิดเนี่ยแต่มันก็เยียวยาได้นะครับถ้ามันเตะต่อมันก็ยังดีครับนั่นก็คือรายได้เกี่ยวกับเรื่องของตั๋วบัตรเข้าชมแล้วก็การขายของที่ระลึกจากสิบหกทีมไทยลีกเอายอดผู้ชมในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เกือบเกือบหนึ่งล้านสี่แสนคนแล้วยอดตั๋วทั้งหมดนะครับรวมแล้วเนี่ยแปดสิบล้านยอดขายของที่ระลึกนะครับสิบหกทีมรวมกันอันนี้นับเฉพาะวันแข่งนะครับที่จะมีคนเข้าสนามเยอะเนี่ยก็เกือบเกือบห้าสิบห้าล้านแล้วถ้าเกิดรวมกันทั้งยอดขายบัตรกับยอดขายของที่ระลึกเนี่ยนับเฉพาะวันแข่งสิบหกทีมเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับนั่นหมายความว่านี่คือเงินที่จะขาดหายไปเลยในช่วงนี้ซึ่งทีมพวกนี้ครับเขาก็จะมีรายได้จากบัตรเข้าชมที่ค่อนข้างจะสูงว่าแฟนบอลเขาเข้าสนามเยอะถ้าแฟนบอลไม่เข้ารายได้มันก็เป็นศูนย์นะครับเมืองทองเนี่ยขายบัตรได้เยอะสุดนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยได้มาประมาณสิบเอ็ดล้านบุรีรัมย์ได้ไปเก้าล้านนะครับแล้วการท่าเรือเป็นที่สามประมาณแปดล้านห้าส่วนเรื่องของค่ารายได้นะครับกับการขายของที่ระลึกหรือว่าขายเสื้อถ้าเกิดว่าแฟนบอลไม่เข้าสนามเนี่ยมันก็หายไปเลยครับหายน้อยลงไปเยอะมากๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยบุรีรัมย์นะครับได้จากยอดขายเสื้อขายของที่ระลึกเนี่ยเยอะสุดยี่สิบเจ็ดล้านเมืองทองครับเจ็ดล้านชลบุรีสามล้านแล้วก็ตราดมาเป็นที่สี่นะครับเกือบสองล้านแปดรายได้ของบุรีรัมย์เยอะมากนะครับส่วนนี้คือกระโดดเลยครับพอเราคำนวณมาหมดแล้วครับถ้าเกิดว่ามันไม่เตะมันตัดจบฤดูกาลเนี่ยครับบุรีรัมย์เนี่ยเงินหายไปเกือบสามสิบเจ็ดล้านเมืองทองเงินหายไปสิบแปดล้านราชบุรีเงินหายไปเกือบสิบล้านการท่าเรือเนี่ยก็เกือบเก้าล้านชลบุรีครับหายเกือบเก้าล้านเหมือนกันแล้วก็เชียงรายก็หายเกือบเก้าล้านคือมันเจ็บกันหมดนี่ขนาดทีมใหญ่ที่มีฐานแฟนบอลเยอะนะครับแล้วทีมเล็กๆที่มีรายได้จากแฟนบอลเป็นหลักอย่างตราดเนี่ยนะครับเงินหายไปเกือบห้าล้านนะครับโอ้โหไหนจะมีค่าใช้จ่ายของสโมสรอีกปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเล่าให้ฟังว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยนะครับ Big Four นะ Big Six ในไทยลีกเนี่ยเขาจ่ายเงินเดือนนักเตะแล้วก็โค้ชรวมถึงบุคลากรต่างๆเฉลี่ยแล้วนะครับเดือนหนึ่งเขาใช้เงินไปเนี่ยสิบถึงสิบหกล้านบาทนะครับก็ให้สัญญาหนึ่งปีด้วยทีมระดับกลางนะครับต่อเดือนนะครับห้าถึงเก้าล้านแต่สัญญาพวกนี้จะเริ่มเป็นสัญญาหนึ่งฤดูกาลแล้วก็คือเซ็นแค่ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ส่วนทีมเล็กก็สัญญาหนึ่งฤดูกาลเหมือนกันนะครับ สิ้นเดือนตุลาคมนี้ ทีมเล็กก็จะใช้งบประมาณ สาม ล้านถึง ห้า ล้านต่อเดือน คือฟังแล้วมันไม่ได้น้อยนะครับ สมัยก่อนย้อนไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยสามล้านถึงห้าล้านเนี่ยเป็นงบของบรรดาทีมใหญ่นะครับ แต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้วไงครับ แล้วพอมันยิ่งเกิดเศรษฐกิจแบบนี้กระทบเกี่ยวกับโรคระบาด โอ้โห มันเจ๊งมหาศาลนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาคุยกันต่อกันว่าถ้าเกิดมันเตะถึงเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันก็ต้องมีการต่อสัญญาเพิ่มสำหรับทุกทีมเลยนะครับ เพราะว่าสัญญาแต่ละคนเนี่ยก็จะหมดตุลากับหมดธันวา คือทุกฝ่ายตอนนี้ต้องหารือกันแล้วนะครับว่าจะเยียวยากันยังไง คือนักเตะจะใจแลกใจกับคนจ่ายเงินไหม คือยอมยืดสัญญาเดิมไปเลยครับ คือเล่นให้จบฤดูกาลไปเลยว่าจบตอนไหนอ่ะก็รับเงินเท่านี้ไป เพื่อให้ลีกมันเดินต่อไปได้นะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยทุกสโมสร รายได้ไม่เท่ากันครับ แถมรายจ่ายบางทีมสูงลิ่วครับ ชนิดติดลบด้วย ต่อให้มีโควิดเนี่ยก็ขาดทุนอยู่แล้วครับ ดังนั้นครับ ถึงเวลาหรือยังครับ ที่มันจะมีการปรับสมดุลเข้าสู่โลกของความเป็นจริงที่เราต้องไม่หลอกตัวเองแล้วครับว่าเราต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้ฟุตบอลมันเป็นอาชีพได้จริงๆ นั่นก็คือการมีกฎ Financial Fair Play ครับ เพื่อปรับสมดุลระบบเศรษฐกิจฟุตบอลให้มันสามารถหารายได้แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าไปพึ่งพาระบบทุนหมุนเวียนอย่างเดียว คราวนี้ครับผู้ระบบฟอกเงินรวมถึงนักการเมืองที่คิดว่าการทำทีมบอลเพื่อผลประโยชน์มันก็จะค่อยๆหายไปครับ พอถึงยามวิกฤตเนี่ยครับทั้งภัยธรรมชาติพิษเศรษฐกิจสงครามโรคระบาดอย่าใช้คำว่ากลับไปตั้งศูนย์นะครับมันยังน้อยไปครับต้องใช้คำว่าติดลบไม่รู้เท่าไหร่นะครับถึงจะตรงกับความจริงมากที่สุดครับเรื่องของเงินเดือนนักเตะด้วยถึงเวลาหรือยังครับต้องจัดเพดานค่าจ้างให้มันสมเหตุสมผลเหมือนที่เจลีกเขาทำกันนะครับไม่งั้นพอวันที่ฟองสบู่แตกเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะกลับมาอีกครับผมว่ามันมีความเป็นไปได้เลยครับที่มันจะเตะแบบไม่เต็มฤดูกาลสูงมากถึงวันนี้สมาคมเนี่ยควรจะประกาศมาตรการแล้วครับว่าแต่ละแผนที่เตรียมไว้มันมีระยะเวลาเท่าไหร่แล้วก็จัดลำดับความสำคัญเลยครับโดยประเมินตามสถานการณ์รวมถึงกรณีที่จะไม่มีการตกชั้นให้ทุกทีมอยู่ครบตามเดิมก็ควรจะประกาศจะตกหรือไม่ตกครับเขาจะได้ไปหาวิธีการเยียวยานะครับรวมถึงรายได้ในฤดูกาลถัดไปเขาจะได้ประเมินถูกครับว่าเขาเจ็บตรงนี้แล้วเขาจะไปต่อในปีหน้ายังไงทุกฝ่ายจะได้เตรียมรับมือสโมสรเขาจะได้วางแผนครับลดค่าใช้จ่ายหรือว่าขยายสัญญานักเตะให้มันเหมาะสมตามกรอบเวลาที่จะมีการกำหนดมาจากสมาคมซึ่งเป็นองค์กรแม่ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาหลายด้าน ถ้าคุณบอกชัดเจนสโมสรเขาก็จะไปเสนอแพ็กเกจให้สปอนเซอร์ใหม่ตามกรอบเวลาที่วางเอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ย เขาแค่ระงับการจ่ายเงินนะครับ แต่เขายังไม่ได้ถอนตัว แต่ถ้าเกิดมันแย่กว่านี้นะครับ การถอนตัวมันเป็นสิ่งที่เขานั้นปฏิเสธไม่ได้นะครับซึ่งลูกค้าของสโมสรอย่างบรรดาสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องวางแผนงบประมาณให้มันสอดคล้องกับช่วงเวลาการแข่งขันด้วยครับทั้งกิจกรรมการส่งเสริมการขายโฆษณาต่างๆการกระตุ้นยอดขายแคมเปญ ซี เอส อาร์ คือทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็นับตามโปรแกรมการแข่งขันนับตามความถี่ซึ่งยิ่งเลื่อนออกไปแผนการตลาดมันก็ต้องปรับ นะรายจ่ายมันก็ต้องจ่ายน้อยลงนะครับการลดค่าจ้างเนี่ยมันก็ต้องสมเหตุสมผลด้วยนะครับรวมถึงการถอนทีมของบางสโมสรที่เขาแบกรับภาระไม่ไหวหลังจากนี้ผมว่าถ้าพฤษภายังไม่เตะมีทีมถอนแน่ๆครับซึ่งสมาคมเนี่ยจะไปปรับเงินเขาหรือเปล่าหรือนักเตะเขาจะไปฟ้องร้องสโมสรมันก็ลำบากหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาเจ๊งจากเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับซึ่งถึงเวลานั้นเนี่ยมันต้องทำใจแล้วครับเหมือนโรงงานส่งออกสินค้าไปต่างประเทศไม่ได้ครับไม่มีรายรับเข้าสโมสรมันก็ต้องปิดตัวลอยแพพนักงานซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเราเห็นกันมามากมายแล้วนะครับเพราะตอนนี้ครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าข่าวลือมันเยอะมากจริงๆนะครับผมก็รับสารมาหลายอย่างก็พยายามจะคัดกรองเพื่อมาเล่าให้พวกคุณฟังนะครับว่าถึงณวันนี้แล้ววงการฟุตบอลบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างอย่าหนีความจริงกันเลยครับลุกขึ้นมาสู้พร้อมกันนะครับเราต้องเดินหน้าไปครับเพื่อให้ทุกคนมีทางรอดเจ็บแน่นอนครับไม่มีใครไม่เจ็บณช่วงเวลาณขณะนี้แต่เราจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรเพื่อให้เราเจ็บตัวแบบฉลาดที่สุดและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสองช่องทางทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook พิมพ์ภาษาไทยคิดไซโค้งกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับแล้วก็ YouTube เนี่ยรบกวนกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับจะได้ทราบว่าเรามีประเด็นใหม่ๆอะไรมานำเสนอเพื่อเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ